สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับในตอนค่ำๆนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูเหรียญนะครับจะเป็นกฐินหกสี่นะครับหรือรุ่นห้าแชะสองนะครับเหรียญตัวนี้นะครับผมนะจะเป็นเหรียญแจกทานรุ่นห้ารวยนะครับจะคล้ายๆเหรียญห้าแชะนะครับปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบหกนะครับจะเหรียญคล้ายๆกันนะครับอันนี้เขาจะเรียกห้าแชะสองนะครับหรือรุ่นนะครับผมห้ารวยนะครับผมจะเป็นเหรียญแจกทานนะตามจริงจะมีสองเนื้อนะครับแต่ผม เช่ามาเนี่ยมีเนื้อเดียวนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับตามจริงจะมีเนื้อทองทิพย์ด้วยนะครับก็คือเนื้อทองทิพย์กับเนื้อทองแดงเนี่ยจะสร้างมาอย่างละห้าหมื่นเหรียญนะครับรวมกันก็ หนึ่งแสนเหรียญ นะครับรวมกันก็หนึ่งแสนเหรียญนะครับ นี่นะครับ จะเป็นเหรียญแจกทานนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเหรียญด้านในกันนะครับ ทองทิพย์ก็จะคล้ายๆแบบนี้แหละครับแต่จะเป็นเนื้อทองทิพย์เนาะสร้างมาอย่างละห้าหมื่นเหรียญนะครับ อยู่ในซีลเดิมเลยนะครับไม่ได้แกะซีลเนาะ นี่ครับ รุ่นห้ารวยหรือห้าแช่สองนะครับขนาดก็เท่ากับประมาณเหรียญสิบนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะครับ เท่ากับเหรียญสิบเรานะฮะ เดี๋ยวผมพาเหรียญสิบแป๊บหนึ่ง เหรียญไม่ใหญ่มากนะครับเหรียญเหรียญสวยนะครับเป็นเหรียญแจกทานนะครับ นี่ฮะประมาณขนาดก็ประมาณเหรียญสิบนะครับผม นี่นะครับประมาณประมาณเหรียญสิบเราเนาะ ตัวเหรียญสวยงามนะครับ เหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ตัวนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ผมก็บูชามามีสองเหรียญที่แรกจะบูชาอ่าเนื้อทองทิพย์ไหมด้วยแต่พอดีหาไม่ได้นะครับผมก็ได้เนื้อทองแดงมาสองเหรียญนะครับทองแดงรมดำนะครับผม นี่นะครับ จมูกหลวงพ่อก็จมูกร้อยนะครับผม แบบชื่อรุ่นห้ารวยนะครับหรือห้าแชะสองนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นยันของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับทองแดงรมดำนะสวยนะครับสวย เดี๋ยวมีโอกาสจะอาหาเนื้อทองทิพย์มาให้ดูนะครับแต่เหรียญเหรียญก็จะคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะแล้วกันเหรียญนี้แกะได้ไหมนะ ซีลแน่นแน่นมากครับซีล เดี๋ยวผม ลองแกะให้ดูก่อนนะฮะดูดูเหรียญจริงน่าจะ สวยกว่า ซีลแน่นมากแต่ผมหากรรไกรตัดก่อน อ่ะได้กรรไกรมาแล้วเดี๋ยวตัดให้ดูเหรียญนะครับ นี่ครับเหรียญนะฮะคมชัดมากนะครับผมเห็นไหมครับ เหรียญสวยตัวหนังสือคมชัดนะครับอักขระคมชัดตัด ขอบนะครับสวยงามนะครับผมหน้าหลวงพ่อนะครับเห็นไหมครับนี่ไม่ต้องใช้กล้องเลยนะฮะไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยเนาะเดี๋ยวจมูกครับสวย สวยทองทิพย์ก็สวยนะครับทองแดงรมดำก็สวย นี่ครับ เป็นเหรียญแจกทานนะครับผมเป็นเหรียญแจกทานนะฮะเหรียญแจกทานที่ผมมีก็จะมีเหรียญรุ่นนี้ที่เป็นห้าแชะสองนะครับผมหรืออ่าเหรียญ อ่าห้ารวยนะครับแล้วก็เป็นเหรียญรวยทางเดียวนะครับเหรียญรวยทางเดียวผมก็จะมีอยู่ สองเนื้อนะฮะจะเป็นเนื้อ ใช่ไหมตรงนี้ อันนี้รวยทรัพย์รวยทรัพย์รวยทางเดียว รวยทางเดียวนะครับ อ่าเนี่ยฮะรวยทางเดียวผมจะมีอยู่สองเนื้อนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญอ่าแจกทานเหมือนกันนะครับผม นี่ครับก็จะมีอ่าทองทิพย์นะครับผมเนื้อทองทิพย์แล้วก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงลมดำเหมือนกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ นี่นะเนื้อทองทิพย์แล้วก็ นี่ก็จะเป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับผม รุ่นห้าแชะก็เหมือนกันนะครับรุ่นห้าแชะก็จะมีอยู่อ่าสองเนื้อนะฮะจะเป็นเนื้ออ่าทองทิพย์แล้วก็จะเป็นเนื้อ อ่าทองแดงลมดำแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะ รวยทางเดียวแล้วก็อ่ารุ่น ห้ารวยให้ดูนะครับลักษณะของเหรียญนะครับ นะฮะหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญสวยงามนะครับสวยงามเหมือนกันทั้งคู่นะครับเห็นไหมครับ เหรียญนี้ด้านหลังนะครับผม นี่นะครับ รวยปาสาทิโกนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับผม เลขยันสวยงามนะครับผม เราก็เก็บเป็นพระใหม่นะครับเพราะผมก็ แต่ถ้าจะไปเล่นพระเก่าๆเราก็ไม่ชำนาญอย่างอย่างที่ผมเคยบอกนะครับเราก็เก็บเฉพาะพระที่เป็นพระใหม่แล้วก็เราศรัทธาในหลวงพ่ออยู่แล้วนะครับเราก็เก็บนะครับ เราก็เก็บไว้นะครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ปลุกเสกปลุกเสกนะครับมีการปลุกเสกมีการทำพิธีนะครับผม นี่นะครับแล้วอย่างเหรียญพวกนี้นะครับเวลา วันเกิดหรือเวลาเทศกาลต่างๆนะครับบางทีเราไปเจอญาติผู้ใหญ่บางทีเราก็ไม่รู้จะซื้ออะไรให้นะครับบางทีเราก็ให้เป็นวัตถุมงคลให้ไว้บูชานะครับอย่างน้อยๆก็เป็นสิริมงคลนะครับผม แก่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือญาติญาติมิตรที่เราไปไปพบไปเจอนะครับเราเช่าไว้ราคามันก็ไม่ได้สูงนะครับเราก็สามารถนะครับเอาไปแบ่งปันนะครับญาติญาตินะครับหรือผู้ใหญ่ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผม นี่ฮะ นี่ปีหกสามนะครับรวยมหาทรัพย์ รวยมหาทรัพย์ คล้ายๆเหรียญอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เสมาเหรอเหรียญคล้ายๆเหรียญเลื่อนนะครับด้านหลังเป็นไก่นะครับ ไก่หลวงพ่อรวยฮะ ปีหกสามนะครับผมอันนี้ไม่ทันหลวงพ่อนะครับเหรียญพวกนี้ไม่ทันหลวงพ่อเนาะ ไม่ทันหลวงพ่อนะครับเป็นเหรียญแจกทานนะครับ สวยๆทุกเหรียญนะครับสวยๆทุกเหรียญ